รถใหม่ลบ <coughs> โอ้ สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ครับผมรถร่วมรถใหม่
ก็อะไรแทงอยู่
อยู่กับจารอ๊อดลูกแม่ธรณีครับผมวันนี้พามาลา ตาสุนครับ พามาลาเสียสุนนะครับหรือว่า ช่องดั้มซิ่งดินระเบิดนะฮะโอ้ดูทางพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบาปรถ หกล้อแท้ วะนะหูตะกุยตะกายจนไหม คือเอาดินเปียกมาปูฮือ โอ้ยเนาะ มาเรามาชมฝีมือการขุดสระของ เสียสุนดินระเบิดฮะ โอ้ ทำไมอาจารย์ขุดอย่างนี้ <coughs> มาทางนี้แม่ แล้วทางนี้ทำไมไม่ไว้พักอ่ะ มันก็พังสิ ทำไมไม่ไว้พักอ่ะ โอ้ฝีมือฝีมือเยี่ยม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 
เอาลึกเท่านี้เลยบอก
สุดแขนแล้ว3 เมตร โอ้
ใครวะแม่
โอ้
แม่ลืมแล้วใครพ่อไอ้บอยบอก
โอ้ เออบอย เสียบอยมาครับ ตีตีถือว่าสามชาพะนะ
โอ้ย
เชิญ ทางไม่ทำเลยทางอ่ะดูดิ เฮ้ยไปทางโน้นไปทางโน้นพังพัง ปีนล่องหน่อยปีนล่องหน่อยปีนล่องปีนล่อง อย่าไปโน่นเลย เนี่ยมันจะพังลงเนี่ย ไป รอมาเนี่ย ลงไป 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 พอ ไม่เสียวอ่ะดูอ่ะ ใครดูบ้างนะดู ได้กันนู่นลงกรอม
ดำกีโมดำ
เดี๋ยวดูถอยมาถึงแน่แล้วเมื่อกี้น่ะเห็นไหม ตุ้มไปทำไงอ่ะ ไม่เห็นไอ้นนท์บ่อยมาขาวน่ะ รถยังไงยืดออกมาไกลๆเลย
เลยจังเลย
ทางก็ไม่ทำ
ยังไง
จะซื้อน้ำเพื่อนพอ
เราเคยแต่เห็นเสียศูนย์ไปถ่ายจานอตนะวันนี้จานอตมาถ่ายเสียศูนย์บ้าง วันนี้จะให้เสียศูนย์ผูกแขนให้ นะครับ อวยพร ก็วันนี้ก็จะมาลาเสียศูนย์ อู้มันคือห่อนนะวะ
อ๋อเหมือนมุมจะหักเลยเว้ย
ไป โอ้ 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 ตาเอาหาแหนบ อีตรงนี้มันก็วิ่งได้รถเปล่าเนี่ย ดู ตัวนี้มันก็แห้งอยู่ดิ ทำไมให้วิ่งทางโน้นมันเปียกเนี่ยทางนี้วิ่งได้เลยพี่น้อง ไอ้ดิน เอา ทำไรทำไร อีลมมันไปนู่นบ้าบอ โอ้ <laughs> ลมมันไปนู่นลำโพงเคยมาหาผมบ่
แกล้งเขาแต่ขับขึ้นไปหาตัวเอง
ขุดสระแบบไหนนี่ยังไม่เป็นสี่เหลี่ยมเลย ขุดสระยังไงทำไมไม่เป็นสี่เหลี่ยม
โอ้เขาสั่งให้ทำให้สองเหลี่ยม
แกล้งเขาจะว่าคุณหาเจ้าของสิ พ่อดูที่ไม้รองเท้าแต่สุด
ไปทางไหนมาทางไหนไหนเมื่อตอนเย็นว่าจะมา
อ๋อตอนเย็น
อาพูด
ครับวันนี้ก็จะมาขับ เจ้ายักษ์เขียวนะครับของ เสียศูนย์นะครับผมหรือว่าดั้มซิ่งดินระเบิดนะฮะ ก็ ช่วยแกสักนิดสักหน่อยครับก่อนที่ว่าจะลานะครับที่ว่าจะ ไม่ได้อยู่แถวนี้แล้วนะครับผมก็ต่อไปก็จะอาจจะเป็น1 ปี มา1 ครั้งนะฮะอาจจะมาเยี่ยมกันนะครับผม เราจะไปอยู่กับแม่แตงแล้วนะครับ พอดีมาโดนทำทางเลยพี่น้องทางเละหมดเลย เดี๋ยวทำทางให้เสียศูนย์ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เสียคริสไม่อยู่ครับเสียคริสไปขับเจ้าทีเด็ดนะครับผม ไปขับเจ้าทีเด็ดทำงานชั่วโมงเสียศูนย์ก็มาขับ200นะครับวิ่งดิน ครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ นะฮะ ก็ต้องลาทุกท่านเหมือนกันนะครับผม เหลือช่องเสี่ยซุนกับช่องสาวรักนะครับ ที่จะต้องลากันนะครับ แล้วก็กลับไปที่สุรินทร์อีกครับนะฮะ ของชุดรถดำสวยๆ จารัตนะครับผม ทีมงานเสี่ยตินโทร 1 นะครับ เดี๋ยวเขาเจอกันครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ